ขอเจริญพรโยมโยมวันนี้ว่าโยมมาเยอะเลยโยมโยมมาขอพร พระพุทธเจ้าขอพรพระพุทธรูปปางนาคปกแล้วก็ขอพรปู่องค์ดำแล้วก็แม่ย่ามณีจันทร์บางคนก็มาขอเรื่องโชคเรื่องลาภบางคนก็มาขอเรื่องหน้าที่การงาน คนมาเยอะมากเลยอันนี้ก็เป็น ปู่องค์ดำ ปู่องค์ดำและก็พระพุทธรูปปางนาคปกและก็ด้านหลังคือน้ำตกแล้วก็แม่ย่ามณีจันทร์ โยมมาขอพรเรื่องอะไรบ้างเนี่ย อ่า อ่าขายที่เนาะ อ่าอันนี้ขายที่ข้างหลังขอพรเรื่องอะไร นะ ข้างหลังขอพรเรื่องอะไรใครใครมาขอพรเรื่องโชคลาภบ้างยกมือขึ้นหน่อย โอ้โห อ่าแล้วใครมาเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญบารมีเปิดดวงชะตาเศรษฐีล่ะ โอ้โหเยอะมากเลยอ่าสาธุพระอาจารย์ต้องขอบคุณโยมโยมนะโยมนะที่อดทนรอแล้วก็ อ่า ทุกคนศรัทธาในพ่อปู่แม่ย่าศรัทธาในพระพุทธรูปองค์ปางนาคปกเพราะว่าอยากให้สำเร็จทุกคนเนี่ยที่มาขอพร